หลังจากห่างหายไปนานครับสำหรับการจัดแฟนมีตติ้งและคอนเสิร์ตในประเทศไทยของศิลปินและก็นักแสดงชาวไทยนะครับเนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด-19 ล่าสุดครับปีนี้การจัดงานแฟนมีตติ้งและคอนเสิร์ตเนี่ยกลับมาคึกคักอีกครั้งครับเหล่าบรรดาศิลปินนักร้องไทยก็ทยอยประกาศจัดงานกันต่อเนื่องตลอดทั้งปี 2022 ครับโดยด้านนักร้องอย่างพี่เบล สุพลครับได้บอกว่ารู้สึกดีใจมากที่กลับขึ้นเวทีแล้วก็ลุยงานเพลงอีกครั้งพร้อมกับเผยว่ารู้สึกปลื้มที่กระแสT-POP เนี่ยกำลังเติบโตขึ้นเรื่อยๆครับ
ก็รู้สึกดีครับ ผมรู้สึกว่าไม่ว่าจะเป็น ผมตอนนี้ผมไม่แน่ใจว่าคำว่า T-pop อ่ะคือเพลงไทยทั้งหมด หรือว่าการเรียก แนวดนตรีหรือว่ากลุ่มศิลปินบางกลุ่มเป็น T-pop แต่ผมพูดภาพรวมของวงการเพลงไทยแล้วกัน ผมรู้สึกว่า แต่ละปีที่ผ่านไปอ่ะผมในฐานะคนฟังผมก็ enjoy แล้วก็ happy ขึ้นเรื่อยๆ ผมรู้สึกว่าน้องๆศิลปินรุ่นใหม่ มีความสามารถแล้วก็มี identity มี DNA ของตัวเองที่น่าสนใจเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นแนวเพลงสไตล์ไหนๆ แนวเพลงต่างๆ อะไรแบบนี้ครับ รู้สึกสนุกกับวงการเพลงไทย แล้วก็รู้สึกว่า สีสันใหม่ๆ คนทำงานรุ่นใหม่ๆ ศิลปินรุ่นใหม่ๆกำลังแบบว่า สร้างสีสันให้กับวงการแบบเยอะแยะเลยครับ ตอนนี้ก็รู้สึก enjoy ในฐานะคนดูคนฟังมากๆครับ ผมก็รู้สึกว่าโตขึ้นกว้างขึ้นนะ แล้วก็เหมือนแนวเพลงที่หลากหลายหรือว่า สไตล์เพลงที่มีความเฉพาะกลุ่ม เขาก็จะมีกลุ่มมีแฟนของเขามี community ของเขา ผมเลยรู้สึกว่า มันกว้างขึ้น แล้วก็คนฟังเองก็ มีโอกาสได้เลือกเสพงานที่หลากหลายมากขึ้นนะครับ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Room Service News นะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งกด subscribe กันด้วย ยังมีอีกหลากหลายคลิปวิดีโอเลย และถ้าหากใครไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ ติดตามพวกเราได้ผ่านทาง Facebook Fanpage True Insight ยังมีอีกหลากหลายช่องทางติดตามได้ผ่านลิงก์ใต้โพสต์นี้เลยค่ะ